ทำไมไม่มาสักทีวะ
นั่นน่ะสิช้ามากเลยเนี่ย
ขอโทษนะคะที่มาช้านี่ค่ะ
นี่ ร้านก็อยู่แค่นี้เองทำไมมาช้าเป็นชั่วโมงเลยฮะรู้ไหมว่าคนมันหิวอ่ะ
ถ้าไม่พร้อมจะเปิดนะก็ไม่ต้องเปิด เน็ต ต่อไปไม่ต้องสั่งข้าวร้านนี้แล้ว
อ๋อ คุณลูกค้าคะค่าข้าวสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ยังจะมาขอเงินอีกเหรอ ฉันไม่เก็บค่าเสียหายก็บุญขนาดไหนละ อะ
นะแบ่งข้าวแบ่งข้าว
กินได้อยู่เนี่ย
ฮัลโหลครับ
คุณใช่ญาติเจ้าของเบอร์ไหมครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปครับ
กินได้อยู่เนี่ย
โอ๊ยนี่พี่ทำอะไรอ่ะนี่มอไซค์ฉันนะพี่อ้าย พี่ หยุดนะหยุดมอไซค์ฉัน
หมอครับ เมียผมเป็นไงบ้าง
ดีนะครับที่มาทัน ถ้ามาช้ากว่านี้แย่แน่
ปอเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วล่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่โชคดีนะที่มีคนมาช่วยไว้
พี่ขึ้นรถมาให้ฉันได้แล้ว
อะ
อ้าวพี่ พี่เป็นคนที่ช่วยหนูเมื่อกี้นี่ ยังไม่ได้ทันขอบคุณเลย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ โอ้ยคุณคุณ เฮ้ย ลูกค้า คุณ คุณ เฮ้ยคุณคุณ คุณ เป็นไรไหมคะคุณ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย คุณ เฮ้ยลูกค้า ฮัลโหลค่ะรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ค่ะมีคนเป็นลมอยู่ที่สามแยกมหาฟิล์มเนี่ยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ คุณ ตั้งสติไว้ดีๆนะคุณ คุณ ไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าฉันรีบ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
น้องครับ พี่ขอโทษนะ ที่ทำนิสัยแย่ๆกับน้องอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจ
นี่ครับค่าอาหารเมื่อกี้ ที่เหลือน้องเก็บไว้เลยนะ ถือว่าเป็นสินน้ำใจที่ช่วยเหลือแฟนพี่ไว้
ค่าอาหารฉันรับไว้ ส่วนเนี้ยเงินทอน
มึงคิดจะหนีเหรอฮะ นี่ กูบอกมึงเลยใช่ไหมว่าห้ามหนีเด็ดขาด แพ้ไม่สบาย นอนป่วยอยู่ แค่นี้นะ
ให้ฉันคุยกับแพมเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งความ
มึงห้ามบอกเพื่อนมึงเด็ดขาด ทำไมมึงไม่รอดแน่
ว่าไงแก
แพม แกเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม
โอเค แต่ตอนนี้ฉันอยากกินขนมมากเลยอะ ที่นี่หาซื้อไม่ได้เลย
ฮะ แกจะไปบ้านแฟนที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเนี่ยนะ แถมเป็นบ้านนอกอีก อันตรายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แพม แกอย่าไปเลยนะ
โอ้ยปอ มันไม่อันตรายหรอก แกไม่ต้องเป็นห่วง งั้นเอางี้ ถ้าแกไม่ไว้ใจเนี่ย เราสองคนมาสร้างโค้ดลับกัน ถ้าเกิดว่าฉันตกอยู่ในอันตรายจริงๆ ฉันจะบอกแกว่า ฉันอยากกินขนม แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ โอเคไหม
โอเค แต่แกต้องสัญญากับฉันนะว่าแกจะดูแลตัวเองดีๆอ่ะ
สัญญาอยู่แล้ว
ได้ เดี๋ยวฉันส่งขนมไปให้
ได้ได้ได้ แกรีบส่งมาเลยนะ เดี๋ยวฉันให้พี่โอ๊ตส่งที่อยู่ไปให้
แพมต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ
มึงจะให้มันส่งของให้มึงทำไม มันก็รู้สิว่ามึงอยู่ไหน อ๋อ หรือมึงตั้งใจจะให้มันมาช่วย ฮะ
พี่ออสถ้าเกิดเราส่งที่อยู่ให้มัน แล้วเพื่อนมันมาจะทำยังไง ไม่ต้องส่งให้ดีกว่า
ต้องส่ง ถ้าไม่งั้นเพื่อนมันแจ้งความแน่ ถ้าเพื่อนมันมานะ มันไม่มีทางรอดกลับไป
แพม แพม แกอยู่ในนั้นหรือเปล่าแพม แพม
ปอ แกหิวไหม กินขนมปังก่อนสิ กินสิ
แพม เพื่อนมาเหรอแพม
สวัสดีค่ะ อาแพม ขนมที่แกอยากกิน แล้วนี่ฉันเอาหนังสือเล่มโปรดมาให้แกด้วย เผื่อแกเหงาอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว กินข้าวด้วยกันก่อนสิ
ไม่ดีกว่าค่ะ คือว่าฉันมีงานต้องไปทำต่อ แพม แกอย่าลืมอ่านหนังสือละ อ่านให้ครบทุกหน้าเลยนะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองก็ได้ค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ แพม นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พี่โอ๊ตเขาจะให้ฉันไปแต่งงานกับคนอื่นอะ แถมยังขังฉันไว้ไม่ให้ฉันไปไหนโทรศัพท์ฉันเขาก็ยึดไว้อะ แก แกช่วยรีบโทรแจ้งความให้ฉันหน่อยนะ
ได้ แกไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยแกออกมาให้ได้
มึงจะแจ้งตำรวจเหรอฮะ ฝันไปเถอะ ถ้าเกิดเจอตำรวจแล้วมึงทำให้กูเดือดร้อน มึงกับเพื่อน กูไม่ปล่อยไว้แน่ มาดิ ไป เร็ว
จับเข้าไปเลยค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจ อย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาสติไม่ดีเขากัดเมียผม ดูนี่สิครับ ผมต้องรีบพาเมียผมไปโรงพยาบาล
ไม่จริงนะคะ เขาต่างหากล่ะคะที่เป็นคนทำร้ายเพื่อนฉัน
ผู้ชายคนนี้ได้ทำร้ายคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำค่ะ
แพมทำไมแกพูดงี้ล่ะ แกไม่ต้องกลัวนะแกพูดความจริงออกมา ตอนนี้แกอยู่กับตำรวจแล้วไม่มีใครทำร้ายแกได้แล้ว แพมแกพูดออกมาสิมันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้แกรอดนะ
เราต้องรีบไปโรงพยาบาลนะ
แพม แพมแกอย่าไปนะแพม แพม
ไอ้ไอ้ ไอ้
คุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะผู้ชายคนนี้เป็นคนทำร้ายฉันเองค่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ โอ้ยไหววะ
ไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรแล้ว เจ็บมากไหมแก
ขอบใจมากนะแก
เรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ
เร็วๆหน่อยได้ไหมคะสามีฉันรอเอาเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดอยู่
น้อง นี่มันทองปลอมนี่
เป็นไปได้ยังไงอะ ทองนี่สามีฉันให้มาเป็นค่าสินสอดเลยนะ
น้องก็ลองดูสิทองมันลอกขนาดเนี้ยยังไงก็ของปลอมชัดๆ
โห น่าสงสารว่ะ ยอมเอาค่าสินสอดมาช่วยผัว แต่โดนผัวโกงค่าสินสอดซะงั้น
ผัวเขาก็ทำกับเขาได้ลงคอเนาะ
เออ
เอ้าจะจ่ายตังค์กันไหมเร็วๆสิ
พี่โอ๊ต ทองที่พี่ให้ฉันมาเป็นค่าสินสอดเนี่ยพี่ไปซื้อมาจากร้านไหนเหรอ พี่โดนร้านเขาโกงแล้วเพราะทองเนี้ยมันเป็นทองปลอม
นี่แพรมาทองที่พี่ให้ไปขายเหรอเอาไปขายทำไม
ก็เอาไปจ่ายค่ารักษา
โรคมะเร็งเนี่ยนะ ระยะสุดท้ายแล้วนี่ จะรักษาไปทำไมยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
นี่ พี่รู้แล้วเหรอ ฉันกลัวพี่จะทำใจไม่ได้ก็เลยไม่ได้บอกพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนที่เป็นมะเร็งคือมึงไม่ใช่กูแล้วทำไมกูต้องทำใจด้วย
แพม เธออย่าสำคัญตัวเองผิดไปสิ ว่าแต่ว่า ยังไงเธอก็จะไม่รอดอยู่แล้วอะ ฉันบอกอะไรเอาบุญให้ไหม จริงๆแล้วเนี่ย ฉันกับพี่โอ๊ตเราสองคนเป็นแฟนกัน <laughs>
ว่าไงนะ พี่โอ๊ต ไหนพี่บอกว่าเน็ตเป็นแค่น้องสาวไง
ก็เพราะว่าเธอโง่แบบนี้ไง พี่โอ๊ตไง เขาก็เลยพาฉันมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยได้
ค่ะคุณหมอ ค่ะค่ะค่ะฉันจะรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยค่ะ พี่โอ๊ต เราไม่มีเวลาแล้ว หมอเขาว่างผ่าตัดแค่วันนี้วันเดียว งั้นเราเอาบ้านหลังนี้ไปขายกันก่อนนะ
มึงจะบ้าเหรอ ให้ฉันขายบ้านหลังนี้เพื่อรักษาแกเนี่ยนะ จะทำไปทำไม โอ้ยอะไรนักหนาวะฮะ นี่เลิกโทรมาสักทีนะครับ และไม่มีการรักษาหรือการผ่าตัดอะไรทั้งนั้น
คุณโอ๊ตใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่รีบเข้ารับการผ่าตัด คุณอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะครับ
คุณหมอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ขอโทษนะคะคุณหมอ ฉันขอยกเลิกการผ่าตัดค่ะ แล้วพี่ก็อย่าไปเสียใจทีหลังแล้วกัน
เน็ต เอาผลตรวจมาให้พี่ดูสิ
เอ้า
ผลตรวจของนายโอ๊ตเนี่ยเหรอ
นายโอ๊ต พี่โอ๊ต คนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคือพี่เหรอ
เป็นไปได้ไงอะ ทำไมถึงเป็นพี่ ต้องเป็นไอ้แพมสิ เน็ตไปส่งพี่โรงพยาบาลหน่อยนะนะเน็ตเน็ต
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตตื่นสิ
ฟื้นแล้วเหรอ
แพม ทำไมเป็นแพมอะ แล้วเนตอยู่ไหน
ก็หลังจากที่เขารู้ว่าพี่เป็นมะเร็ง เขาก็หอบทรัพย์สินและขายบ้านหนีพี่ไปละ
เร็วจริงๆ พี่ไม่น่าบอกรหัสตู้เซฟเลยอะ แพม พี่ขอโทษนะ พี่รู้สึกผิดแล้วจริงๆ
นี่บัตรพี่
สุดท้ายก็มีแค่แพม ที่อยู่ข้างๆพี่ แพมเอาเงินนี้ไปใช้เถอะนะ
เปล่า นี่เป็นบัตรเครดิต ที่ฉันใช้มันรูดจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พี่ พี่ไปใช้หนี้เองแล้วกันนะ และที่ฉันมาในวันนี้ เพราะฉันเป็นญาติคนเดียวของพี่ที่เหลืออยู่ พี่เซ็นซะ แล้วหลังจากนี้ เราสองคนก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
แพม อย่าทิ้งพี่เลยนะ แพมก็รู้ดีว่าพี่ไม่เหลือใครแล้วอะสงสารพี่เถอะนะ
แล้วตอนที่พี่ทำกับฉันล่ะ พี่ไม่สงสารฉันบ้างเหรอ ฉันเคยรัก แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อพี่ แต่ตอนเนี้ย พี่ได้ตายจากใจฉันไปแล้ว พี่จะเป็นตายร้ายดียังไง มันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันอีก
แพมแพมอย่าไปเออ แพม อย่าเลยนะ
ไปเลยนะ ไปไกลๆเลย ยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี
อย่าทำแบบนี้นะแพมอย่าทิ้งพี่ไปนะแพม
พี่โอ๊ตเป็นอะไรไหมทำไมมันอยู่นอกบ้านล่ะ
ช่างมันเถอะ พี่มันเป็นตัวถ่วงเอง พี่ไม่น่ารอดมาด้วยซ้ำอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะพี่โอ๊ต ลุกขึ้นก่อนเร็วเดี๋ยวฉันช่วย ช่วงนี้พี่ก็อยู่บ้านฉันไปก่อนนะ
ฟอร์ดจะมาลำบากช่วยพี่ทำไม พี่ไม่อยากเป็นภาระใครอีกแล้ว
พี่อย่าพูดแบบนี้สิ ทำไมฉันรู้สึกว่า เรื่องนี้มันแปลกๆนะ พี่โอ๊ต ฉันไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา
พี่มีความสุขที่สุดเลย พี่รอวันนี้มันนานมาก
อืมฉันเนี่ยสิใจจะขาดอยู่ละ นี่ถ้าไม่ได้แผนของพี่นะ เราสองคนก็คงไม่ได้อยู่ด้วยกันเร็วกว่านี้
นั่นน่ะสิ เออ แล้วเงินประกันล่ะ โอนมาหรือยัง
โอนแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้นะ ฉันน่าจะทำประกันให้มันสูงกว่านี้
อย่าโลภมากสิ แค่นี้ก็ใช้ไม่หมดละ ต่ออีกทีดีกว่า
เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย พี่คะ เดือนที่แล้วมีการเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า
หนูขอภาพจากกล้องวงจรปิดได้ไหมคะ คือคนที่โดนชนเป็นพี่ชายหนูเองค่ะ
อ๋อ ได้ครับผม
ทำไมแพมทำกับพี่ลงคอ
มันคงเป็นเวรกรรมของพี่แหละ พี่เลยต้องมาชดใช้กรรมแบบนี้
พอช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหม
พี่เล็ก ตำรวจมาทำอะไรอ่ะ
ไป เราออกไปดูก่อน คุณตำรวจ มีอะไรเหรอครับ
ก็มาเอาพวกแกสองคนเข้าคุกไง
อะไรกัน พูดเรื่องอะไร
เรามีหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าคุณทำประกันให้สามีคุณ และสร้างสถานการณ์ทั้งหมดขึ้นมา ผมขอคุมตัวพวกคุณทั้งสองคนไปที่โรงพักนะครับ
พี่เล็ก
ค่อยๆไปชดใช้สิ่งที่ทำลงไปในคุกนะ
ตำรวจผมไม่เกี่ยวนะครับ
โอ๊ยคุณตำรวจฉันเจ็บนะ
เงินอยู่ไหน
พี่โอ๊ตจ้าฉันไม่มีแล้วจ้ะฉันใช้หมดแล้ว
มันจะหมดได้ยังไง
โอ๊ย โอ๊ย พี่โอ๊ตอย่าเอาเงินฉันไปเลยนะโอ๊ย พี่โอ๊ต
ไหนมึงบอกไม่มีไงฮะ
โอ๊ย
โอ้ย
พี่โอ๊ตพี่อย่าเอาเงินฉันไปเลย พี่โอ๊ต
แบบนี้นะจ๊ะ อือค่อยกบนะอืม
พี่โอ๊ต กลับบ้านกับฉันเถอะนะจ๊ะ
โอ้ย ไม่กลับ มึงจะกลับก็กลับไปเลย น่ารำคาญจริง อย่าไปสนใจเลย
โอ๊ย
ผัวมึงอยู่ไหนฮะ ยืมตังค์กับกูแล้วหายหัวไป ฝากมึงไปบอกผัวมึงด้วยนะ เรียกมันมาคืนกูซะ ไม่อย่างนั้น กูเก็บมันแน่
พี่ พี่อย่าทำอะไรเขาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะพยายามทยอยคืนพี่ทุกวันเลยอย่าไปทำอะไรเขาเลยนะพี่นะ
ไม่ต้องพูดมาก ได้ เก็บที่มึงใช่ไหม กูจะมาเก็บทุกวันเลย เพราะถ้าวันไหนไม่มีแล้วก็ มึงรู้ใช่ไหมมันทำยังไง
เจ๊ครับ ผมเอาเงินมาคืนครับ
มึงสองผัวเมียนี่จริงๆนะ เดี๋ยวคนนั้นคืนคนนี้คืน อ่ะ ไหนๆก็คืนมาละ วางไว้ตรงนั้นแหละ ไปได้ละ
แพม เงินที่พี่ติดเขาไว้ พี่คืนทั้งต้นและดอกหมดแล้วนะ
พี่เอาเงินจากไหนไปคืนเขา ฉันถาม ว่าพี่เอาเงินจากไหนไปคืนเขา นี่พี่ได้มาด้วยวิธีสกปรกใช่ไหมอะ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้พี่ออน พี่กำลังจะเป็นพ่อคน
คนที่อยู่ด้านใน ออกมามอบตัวซะ ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
พี่โอ๊ต พี่หนีไปหนีไปนะหนีไป
ไม่เป็นไรแพมไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ตั้งใจมอบตัวอยู่แล้ว